ปราบร้ายคุณหนูเจ้าพยศ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามมิให้คัดลอก ดัดแปลง แก้ไข ส่วนหนึ่งส่วนใดโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่เก้า แม้มินตราไม่เต็มใจนักสำหรับการเป็นคนงานในร้านของป้าทอง แต่หล่อนไม่มีทางเลือก หล่อนต้องทำงานตามคำสั่งของปิยภัทร จริงที่หล่อนจะต้องมีเงินเพื่อใช้จ่าย และเพื่อเป็นช่องทางในการหนีจากคนที่ไม่รู้จะปล่อยตัวหล่อนกลับบ้านเมื่อไหร่ มือสวยจังคุณมิ้น นารินว่าตามที่ตาเห็น ถือวิสาสะจับมือมินตราด้วย มือนุ่มๆ อย่างกับไม่เคยจับงานหนักมาก่อนเลย ดูมือฉันสิ ด้านอย่างกับมือผู้ชาย นารินหัวเราะ ยกมือตัวเองให้มินตราดู หล่อนเองก็พลอยหัวเราะไปด้วย มือพี่นารินก็ยังสวยอยู่นะคะ จริงเหรอ นารินตาโต แต่ถ้าใครมาจับมือฉันก็คงตกใจ มินตราเลิกคิ้ว แล้วพี่นารินไม่มีแฟนเหรอคะ คำถามตรงๆ ทำเอานารินไปไม่เป็น จะว่าไม่มีก็ไม่เชิง เพราะหล่อนก็เพิ่งมีความสัมพันธ์กับพี่มนไปเอง นารินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนส่ายหน้า สวยอย่างพี่นารินนี่นะคะไม่มีแฟน มินไม่เชื่อหรอกค่ะ เชื่อเถอะค่ะคุณมิ้น ไม่มีจริงๆ มินตรายิ้ม แต่หล่อนจำผู้หญิงตัวสูงๆเมื่อวันก่อนได้ ผู้หญิงคนนั้นเกี่ยวเอวนาริน แล้วหายไปเลย ไม่ได้กลับเข้ามาประชุมที่ศาลาอีก มินตราดูออกว่าผู้หญิงตัวสูงนั่น คิดอย่างไรกับนาริน แต่ตัวคนตรงหน้านี่สิ ที่มินตราไม่รู้ แต่ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องของหล่อน ก็จะไม่ถามต่อ คุณมิ้นล้างจานเป็นไหมจ๊ะ มินตราพยักหน้า จริงๆหล่อนก็เคยทำไม่เป็น จนกระทั่งถูกปิยภัทรบังคับ ตอนนี้หล่อนจึงทำเป็นเกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน กวาดบ้าน ถูพื้น ซักผ้า มีอย่างเดียวที่ทำไม่ค่อยจะเป็น นั่นคือทำอาหารนั่นเอง มินตรามองจานกองใหญ่แล้วแทบลมจับ ลูกค้าชาวต่างชาติและชาวไทย ทยอยเข้ามาในร้านเพราะมีทัวร์มาลง หล่อนล้างจานจนมือเปื่อย แล้วยังต้องวิ่งไปเก็บจาน เช็ดโต๊ะช่วยนาริน ส่วนป้าทองก็มีหน้าที่เป็นแม่ครัว พอทัวร์ออกจากร้าน มินตราจึงได้พัก นารินยื่นขันที่มีน้ำฝนลอยดอกมะลิมาให้ ดื่มสิจ๊ะจะได้สดชื่น นารินพูดด้วยรอยยิ้ม มินตราดื่มลงคอและรู้สึกว่าน้ำในขันทำให้สดชื่นขึ้นจริงๆเหนื่อยหน่อยนะคะวันนี้ทัวร์ลงซะด้วย ไม่เป็นไรค่ะทำงานเหนื่อยๆจะได้หลับสบาย เพราะหล่อนคงไม่ได้นอนฟูกทุกวันภาวนาให้เหนื่อยให้มากจนหลับได้โดยง่ายโดยไม่ต้องสนใจกระดานไม้แข็งๆหิวแล้วยังนี่เกือบบ่ายสองแล้ว หิวแล้วค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเข้าครัวรอครู่เดียวก็เสร็จจ้ะ ขอบคุณค่ะพี่นาริน นารินยิ้มแล้วหายเข้าครัวไปส่วนมินตราก็ทอดมองไปที่ทะเลกว้างใหญ่นึกไปถึงปิยภัทรว่าป่านนี้จะทำอะไรอยู่ที่ไหนเพราะตั้งแต่ทิ้งหล่อนไว้ที่นี่ตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมา อาหารเที่ยงของมินตราเป็นอะไรง่ายๆกระเพราหมูสับต้มจืดใบชะพลูและน้ำพริกปลาทูกับผักต้มมินตรากินข้าวถึงสองจานพอกินเสร็จก็ก้มลงมองพุงและถอนหายใจ พี่นารินทำอาหารอร่อยแบบนี้มีหวังมินอ้วนแน่ๆเลยค่ะ โอ๊ยตัวผอมแห้งแบบนี้ต้องกินเยอะๆสิคะถึงจะถูกผู้หญิงกรุงเทพเขาผอมขาวแบบนี้ทุกคนเลยเหรอจ๊ะ นารินถามเพราะยังไม่เคยไปเมืองศรีวิไลเลยสักครั้งไปไกลสุดก็แค่ตัวจังหวัดเท่านั้น ไม่หรอกค่ะบางคนก็ผิวสองสีบางคนก็อ้วนก็เหมือนคนที่นี่นั่นแหละค่ะ ฉันก็นึกว่าจะมีแต่คนสวยๆแบบคุณมิ้น มินตรายิ้มก่อนร้องเหมือนเพิ่งนึกอะไรขึ้นมาได้ ไม่ต้องเรียกมิ้นว่าคุณมิ้นหรอกนะคะเรียกมิ้นเฉยๆก็ได้ค่ะ นารินยิ้ม จ้ะงั้นฉันเรียกน้องมิ้นได้ไหม ได้สิคะถ้าดีพี่รินต้องแทนตัวเองว่าพี่ด้วยนะคะ ได้เหรอจ๊ะ ได้สิคะพี่นารินกับน้องมิ้น มินตรายิ้มจนตาหยีนารินเองก็พลอยยิ้มไปด้วยหล่อนมองมินตราแล้วเอ็นดูไม่ได้รู้สึกถึงความร้ายกาจแบบที่ปิยภัทรว่าสักนิด หรือปิยภัทรจะเข้าใจแฟนของตนเองผิดไป ปิยภัทรเนื้อตัวมอมแมมกว่าตอนไปมากเสื้อผ้าเปียกไปด้วยคราบเหงื่อใครมินตราเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้หล่อนมองคนที่ล้มตัวลงนอนบนฟูกแล้วหลับไป มินตราจัดแจงหาน้ำใส่กะละมังแล้วบรรจงใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดไปตามเนื้อตัว ปิยภัทรครางในลำคอเมื่อสัมผัสถึงไอเย็นแต่ก็แค่นั้นไม่ได้ตื่นขึ้นมา มินตราจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพราะต้องการให้ปิยภัทรสบายตัว ทำเสร็จก็ไปหุงข้าวแล้วก็ทำอาหารตามที่นารินสอน ต้มจืดใบตำลึงกับไข่เจียวเหมือนเมื่อเช้าหวังว่าคนที่หลับอยู่จะไม่เบื่อ ปิยภัทรตื่นขึ้นมาก็เกือบสามทุ่มหญิงสาวตะลอนซ่อมทั้งเครื่องจักรเรือยนต์หรือพวกท่อน้ำไฟฟ้าจนแทบหมดแรงได้ค่าแรงมาพอหอมปากหอมคอไปรับมินตราจากร้านป้าทองก็เดินดุ่มๆกลับบ้านเพราะทั้งเหนื่อยทั้งง่วงหัวถึงหมอนได้ก็หลับไม่รู้เรื่อง ตื่นมาก็เมื่อยไปหมดแต่สายตายังกวาดหาร่างที่คุ้นตาแล้วเด้งขึ้นฉับพลันเพราะหล่อนไม่อยู่ มิ้น ปิยภัทรแผดเสียงเรียกแต่ไร้เสียงตอบกลับกำลังจะเดินไปดูข้างนอกหล่อนก็เข้ามาพอดี มีอะไร หล่อนถามเสียงขุ่น ร้องซะตกใจเกือบทำหม้อหล่นแล้วไหมล่ะ ปิยภัทรเลิกคิ้ว หม้ออะไร ก็หม้อต้มจืดตำลึงนะสิ ว่าแล้วไล่ปิยภัทรไปล้างหน้าล้างตาก่อนกินข้าว ปิยภัทรมองอาหารตรงหน้าอึ้งๆจำได้ขึ้นใจว่าครั้งล่าสุดที่ให้หล่อนทำอาหารลิ้นชาไปเป็นวัน กินได้แน่นะ แน่สิพี่นารินสอนฉันกับมือ ก็ตอนนั้นมีนารินแต่ตอนนี้ไม่มีรสชาติคงไม่ทำให้ลิ้นฉันชาไปทั้งวันอีกนะ มินตราขมวดคิ้ว ลองก่อนสิแล้วค่อยพูดเอ้า หล่อนตักทั้งน้ำแกงและหมูรวมถึงใบตำลึงใส่จานปิยภัทรปิยภัทรชั่งใจแต่ก็ตักเข้าปากแบบกลั้นใจพอลองเคี้ยวก็รู้ว่ารสชาติดีจริง เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอร่อย ก็พอกินได้ คำว่าพอกินได้ของปิยภัทรก็ทำให้มินตราหน้าบาน เมื่อดูหลักฐานตรงหน้าเห็นว่าอาหารฝีมือหล่อนถูกใครบางคนกินจนเกลี้ยงชาม สองอาทิตย์แล้วที่มินตราทำงานที่ร้านป้าทองส่วนปิยภัทรก็ตระเวนทำงานช่างไปเรื่อยแล้วแต่จะมีคนจ้างแต่ก็ไม่ได้ถูกจ้างทุกวันบางคืนปิยภัทรจึงต้องออกเรือไปจับปลามินตราจึงมาอาศัยบ้านป้าทองโดยอยู่ที่ห้องนาริน มินตราสะดุ้งตื่นเพราะเสียงฝนตกจากด้านนอกนึกเป็นห่วงคนที่ออกทะเลไปหาปลามองไปข้างตัวก็ไม่พบนารินออกตามหาจึงเห็นว่าอยู่กับผู้หญิงตัวสูงจัดหน้าคมที่เคยเห็นที่ศาลาทั้งสองกอดจูบกันจนหล่อนเขินอายจึงเดินกลับเข้ามานอนในห้องอย่างเดิม พี่พราวปล่อยฉันนะ นารินหยิกแขนคนหื่น อุ๊ยเจ็บนะจ๊ะ ก็หยิกให้เจ็บไงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะนารินทำเสียงดุแต่พี่มนไม่กลัวคิดถึงใจจะขาดก่อนหน้านี้มีเรื่องต้องไปจัดการที่กรุงเทพไม่ได้เจอหน้าหลายวันพอลงเรือได้ก็วิ่งสี่คูณร้อยมาหาปาก้อนหินเข้าไปในห้องครั้งเดียวหล่อนก็โผล่หน้ามามองแล้วลงมาหา พี่ซื้อพวกเครื่องสำอางกับเสื้อผ้ามาจากกรุงเทพให้นารินเยอะเลย ฉันไม่ได้ขอ แต่พี่อยากให้นี่จ๊ะ พี่มนว่าพลางจุ่มพิษลงที่มือนุ่ม ดูของกันไหมจ๊ะ พี่ไม่รู้ว่านารินชอบอะไร พี่เห็นมันน่ารักก็เลยซื้อๆมา นารินยอมเดินตามพี่มนไปที่แคร่ ยามนี้ลมแรงจนหล่อนต้องห่อตัว มองเนื้อตัวพี่มนที่เปียกโชก แต่ถุงกระดาษต่างๆ ยังถูกห่อพลาสติกอย่างดี คล้ายกลัวมันจะเสียหาย เสื้อผ้าที่พี่มนเลือกมา มีแต่ตัวสวยๆ รวมทั้งเครื่องสำอางก็เป็นของดี หรือยี่ห้อที่หล่อนไม่เคยมี ขอบคุณจ้ะ นารินรับไว้ เพราะต่อให้ไม่อยากได้ พี่มนก็คงไม่ยอม รางวัลละจ๊ะ พี่มนว่านารินเลิกคิ้วไม่เข้าใจ แหม หอมแก้มพี่สักฟอดสองฟอดก็ไม่ได้ พี่มนยิ้มตาพราว อ๋อ ที่ซื้อของมาให้ฉันก็เพื่อเรื่องนี้น่ะเหรอ ฝันไปเถอะ นารินสะบัดหน้าหนี เปล่านะจ๊ะ พี่ซื้อให้ก็เพราะเห็นว่ามันสวยน่ารัก เหมาะกับนารินเท่านั้นเอง พี่มนรีบบอก แล้วจับมือนุ่มมากุมไว้ พี่ไปกรุงเทพหลายวัน คิดถึงนารินใจจะขาด ไม่ใช่ไปหาเศษหาเลยกับพวกผู้หญิงกรุงเทพหรอกเหรอ นารินประชด พี่มนสายหน้ารัว ไม่เลยจ้า พี่พราวไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยสักนิด พี่มีนารินเป็นเมียคนเดียว พูดแล้ว จมูกโด่งก็ไต่ไปตามแก้มนุ่มแบบเนียนๆ นารินเบี่ยงหนี แต่ก็ไม่พ้น สุดท้ายก็ต้องจมอยู่ที่อกพี่มน ถูกหลอกล่อจนต้องเสียจูบไปอีกครั้ง มือไม้ก็พลอยอ่อนไม่สู้แรง ทั้งยังเกาะไหล่กว้างไว้แน่น ราวกลัวคนตรงหน้าจะหาย พิมลเก็บเกี่ยวความหวานที่ห่างหายจนเต็มอก ยิ้มตาเยิ้มมองนารินที่ยังหอบสะท้าน เป็นพิมลที่ไม่อาจทนดิน ไม่แน่ใจว่าหล่อนกลับเข้ามานอนในห้องไหม เพราะเมื่อคืนอากาศดี หลับสบายไม่ตื่นอีกเลย อาบน้ำเสร็จจึงเห็นคนร่างสูง เดินมาส่งนาริน สวัสดีจ้ะน้องคนสวย พิมลทัก นารินจึงถลึงตาใส่ พี่เปล่านะจ๊ะ ก็พี่จำชื่อเมียของไอ้พัดไม่ได้ ก็เลยเรียกว่าน้องคนสวยเฉยๆ พิมลรีบแก้ตัวพลวัน นารินหน้าแดงรู้ว่าตัวเองเผลอแสดงอาการไม่งามออกไป ก่อนจะให้ทั้งสองทำความรู้จักกัน ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างไอ้พัดจะมีเมียสวยๆแบบนี้ได้ พิมลโพล่งขึ้น มินตราหน้าแดง คนอย่างกูมันทำไมวะ ปิยพัฒน์เดินเข้ามาเกี่ยวเอวมินตรา แสดงความเป็นเจ้าของอย่างโจ่งแจ้ง คนจนๆอย่างมึง ดูก็รู้ว่าน้องมิ้นน่ะ ลูกผู้ดี แล้วดูมึงสิ พิมลกวาดตามองปิยพัฒน์หัวจดเท้า สภาพแบบนี้ใครจะเอา ไอ้พร้าว ปิยพัฒน์กำมือหมายจะชกหน้าคนปากดีแต่มินตราและนารินห้ามศึกไว้พิมลหัวเราะแย่ปิยพัฒน์ให้โมโหคือความสนุกอีกอย่างแล้วหันไปกระซิบบางอย่างกับนารินก่อนกล่าวลาทุกคน เออ แล้วเหมือนคิดอะไรได้จึงหันกลับมา ที่โฮมสเตย์กูกำลังขาดช่างถ้ามึงอยากได้งานก็ไปทำ ไม่ ปิยพัฒน์ปฏิเสธทันควัน ไม่มีจะกินแล้วยังจะหยิ่งนะมึงออกไปหาปลาทุกคืนก็ไม่ไหวมั้งปล่อยเมียนอนเหงาอยู่คนเดียวระวังเถอะ พี่พร้าว คราวนี้นารินเตือนพิมลจึงเงียบ กูให้เวลาชั่วโมงหนึ่งเจอกันที่โฮมสเตย์ พิมลเดินไปแล้วส่วนปิยพัฒน์ก็กำลังชั่งใจหญิงสาวไม่อยากออกเรือไปหาปลาเพราะด้วยความเสี่ยงอีกทั้งตัวเองก็ไม่ใช่ชาวประมงแต่เกิดเพิ่งจะมาทำก็ตอนที่หาเงินเลี้ยงมินตรานี่แหละ ไปเถอะจ้ะที่โฮมสเตย์แขกเยอะคนมาก งานช่างก็เลยจำเป็นอีกอย่างคนเก่าก็เพิ่งถูกพี่พร้าวไล่ออกไปเพราะไปขโมยเงินแขกด้วยตอนนี้งานช่างพี่พร้าวเลยทำคนเดียวเห็นว่าหัวปั่นอยู่ไม่น้อย นารินเอ่ยเหมือนหล่อนจะกล่อมอยู่เนืองๆก็ได้จ้ะพี่ก็ไม่อยากออกไปหาปลานักหรอก เป็นห่วงมิ้นใช่ไหมจ๊ะ นารินพูดด้วยรอยยิ้มที่มองดูเหมือนแซวปิยพัฒน์ไม่ตอบทำหน้านิ่งๆมีเพียงมินตราที่เหลือบมองพร้อมลุ้นคำตอบว่าจะเป็นเช่นไร คืนนี้ปิยพัฒน์ต้องออกไปหาปลาเป็นคืนสุดท้ายเพราะนัดกับลุงมิ่งชาวประมงตัวจริงไว้แล้ว พี่ฝากมิ้นไว้อีกคืนนะนาริน ได้สิจ๊ะ ฝากบ่อยๆคงไม่ทำให้ไอ้พราวจุกอกตายนะถ้าไม่ได้เห็นหน้านารินน่ะ พี่พัดก็ นารินเขินดูเหมือนคนทั้งเกาะจะเริ่มรู้ความสัมพันธ์ของหล่อนกับพี่มนแล้ว ปิยพัฒน์ยิ้มแซวไม่ต่างจากมินตรานารินเขินจัดสะบัดหน้าหนีกลับไปที่ครัวเหลือกันอยู่ตามลำพังแล้วทุกอย่างก็เงียบขึ้นในทันใด ฉันไปล่ะ ปิยพัฒน์บอกมินตราเหล่มองแต่ไม่ได้พูดอะไรร่างสูงลับตาไปไกลพร้อมกับตะวันที่เริ่มลาลับขอบฟ้า นักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาในร้านไม่ขาดสายมินตราทำงานหัวฟูแต่ก็ยังยิ้มได้ ลูกค้ากลุ่มชาวไทยจับกลุ่มพูดคุยกันเสียงดังลั่นร้านนารินสายหน้าแม้จะชินแต่ก็อดรำคาญไม่ได้ ตอนมาแรกๆก็ดีอยู่หรอกพอเหล้าเข้าปากก็เป็นแบบนี้ทุกราย นารินว่าพลางจัดสำรับอาหาร เดี๋ยวมินเอาไปเสิร์ฟเองค่ะพี่นารินพี่นารินอยู่ช่วยป้าทองเถอะค่ะในครัวงานเยอะกว่าข้างนอกอีก จ้ะงั้นพี่ฝากหน่อยนะ ได้ค่ะ มินตราถือถาดอาหารเดินตรงไปยังกลุ่มลูกค้าที่กำลังโหวกเวกเสียงดังพูดจาหยาบโลนจนหล่อนอยากหนีไปให้พ้นพ้น อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ มินตราว่าบรรจงวางจานอาหารอย่างเบามือ ไว้ แล้วหล่อนก็สะดุ้งที่มีบางอย่างปัดป่ายที่สะโพกหันมองคนข้างๆเห็นแต่ใบหน้ายียวนกวนประสาทมินตราข่มอารมณ์ไม่อยากมีปัญหาเพราะหล่อนไม่ต้องการให้ป้าทองและนารินเดือดร้อนแม้ในใจจะร้อนรนหากยังเป็นคุณหนูมินตราหล่อนคงลุกขึ้นมากรีดใส่หน้าแล้วใช้ส้อมจิ้มตาหลุกหลิกนั่นให้บอดมินตราเลือกจะเดินหนีแต่ก็ถูกฉุดไว้ เดี๋ยวสิคุยกับพี่ก่อนสิจ๊ะ ปล่อยนะ มินตราพยายามขืนตัวแต่ไอ้ผู้ชายนิสัยทุเรศก็ยังเกี่ยวเอวหล่อนไว้มินตราร้องลั่นนารินจึงออกมาดู คุณลูกค้าปล่อยน้องสาวดิฉันเดี๋ยวนี้นะคะไม่อย่างนั้นดิฉันจะแจ้งความ นารินพยายามพูดอย่างสุภาพเพราะหล่อนก็เคยเจอลูกค้าประเภทนี้ซึ่งหากอ้างตำรวจแล้วคนพวกนี้ก็ไม่อยากเสี่ยงแต่ชายคนนั้นกลับยิ้มเยาะพี่นี่แหละจ้าตำรวจ แล้วทั้งโต๊ะก็หัวเราะนารินวิตกกังวลไม่อยากมีเรื่องมีราวกับคนมีสี มินตราร้องเสียงหลงเพราะชายคนที่อ้างตนว่าเป็นตำรวจพยายามจะจูบหล่อนแล้วล่วงล้ำเข้าสู่กายด้านใน ทุกคนตกตะลึงเมื่อผู้ชายคนนั้นล้มหน้าหงายเพราะถูกปิยภัทรกระโดดเตะเข้าให้เธอคว้าข้อมือเล็กไว้ทันก่อนที่หล่อนจะล้มไปด้วยยังไม่ทันที่ชายคนนั้นจะลุกขึ้นปิยภัทรก็ประเคนเท้าใส่ยอดหน้าไปหลายครั้ง เพื่อนร่วมโต๊ะของนายคนนั้นกำลังจะถึงตัวปิยภัทรแต่เสียงที่ดังสนั่นก็ทำเอาทุกคนอกสั่นขวัญหาย อย่านะเว้ยไม่งั้นกูยิงพวกมึงไส้แตกแน่ พิมลพูดพลางส่ายกระบอกปืนไปด้านหน้า ตำรวจจริงไม่จริงกูไม่รู้แต่ถ้าคิดจะมาเก่งที่เกาะของกูพวกมึงไม่ตายดีแน่ พิมลส่งสัญญาณให้คนของตนล็อกตัวพวกนั้นแล้วจับมัดไว้กับเสาพิมลเดินเข้าไปหานารินที่ยืนสั่นงกงกหล่อนโผเข้ากอดร่างสูงทันที พี่อยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ ปิยภัทรไม่ได้พูดอย่างที่พิมลกล่าวแต่ก็จับมือนุ่มไว้แน่นสบตากลมโตที่มีแววตื่นกลัวบอกให้รู้แม้จะไม่มีเสียงพูดว่า ปลอดภัยแล้ว คืนนี้ลุงมิ่งยกเลิกการจับปลาเพราะลูกสาวคนเล็กดันไข้ขึ้นและภรรยาก็ไม่อยู่ลุงมิ่งจึงต้องดูแลลำพังปิยภัทรจึงได้พักแต่ระหว่างทางเจอพิมลจึงเดินคุยกันมาเรื่อยๆแม้จะเป็นการคุยที่แทบจะต่อยกันก็เถอะจนใกล้จะถึงร้านก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายดังขึ้นหัวใจหล่นไปที่ตาตุ่มเมื่อเห็นมินตรากำลังถูกล่วงเกินร่างสูงวิ่งกระโดดขึ้นสูงซัดเท้าลงกับยอดอกเต็มกำลังและผลก็ออกมาอย่างที่เห็นพวกมันถูกจับส่งตำรวจส่วนมินตราก็ยืนตัวสั่นงกงกแต่เมื่อถูกปลอบขณะอยู่บนฟูกอุ่นที่ร้อนแรงหล่อนก็คลายกังวลจนหมดสิ้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่มนเลยให้คนงานของตนมาเฝ้าที่ร้านป้าทองเพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องอีกส่วนไอ้พวกนั้นก็ถูกจับเข้ากรงเพราะแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ นารินมองดูคนหน้าโหดร่างยักษ์ที่พี่มนส่งมาก็ได้แต่ส่ายหน้า แล้วอย่างนี้ร้านฉันจะมีใครกล้ามานั่งกินข้าวอีกล่ะ หล่อนค้อนพี่มนยิ้มแหย่ ก็พี่เป็นห่วงนี่จ๊ะถ้าเกิดเรื่องเหมือนคราวก่อนแล้วพี่ไม่อยู่จะทำยังไง นารินฟังแล้วคิดตามหากวันนั้นไม่ได้พี่มนและปิยพัฒน์เข้ามาช่วยร้านของหล่อนคงราบเป็นหน้ากลองเพราะตัวหล่อนก็คงสู้รบปรบมือกับชายฉกรรจ์ร่างกำยำพวกนั้นไม่ได้ ขอบใจนะจ๊ะพี่พร้าว พี่มนยิ้มกว้างจับมือนุ่มขึ้นมาหอม ก็นารินเป็นเมียพี่นี่จ๊ะถ้าพี่ไม่ปกป้องเมียแล้วจะปกป้องใครกันเล่า นารินเขินหล่อนเบี่ยงตัวหนี ใครเมียพี่พร้าวกันจ๊ะขี้ตู่จริง แหมไม่ได้นอนร่วมเตียงกันไม่เท่าไหร่ทำลืมซะละถ้าอย่างนั้นคืนนี้ไปนอนกับพี่นะจ๊ะเตียงมันใหญ่พี่นอนคนเดียวแล้วเหงาเหงา พี่มนอ้อนขยับเข้าใกล้รั้งร่างนุ่มนิ่มเข้ามาทั้งกอดและหอม นี่อย่าทำตัวรุ่มร่ามนะ โถไม่มีใครเห็นหรอกจ้ะให้พี่พร้าวชื่นใจนิดนึงนะจ๊ะยอดรักของพี่ เจอลูกอ้อนเข้าไปนารินก็ตัวอ่อนยอมแล้วทุกอย่างหล่อนจมหายไปกับอกกว้างยอมทั้งตัวและใจโดยปริยาย มินตราขมวดคิ้วมองคนที่ยังนั่งจุดเตาถ่านอยู่หน้าบ้านปิยพัฒน์ทำตัวติดบ้านทั้งยังตามหล่อนแจราวกับกำลังจ้องจับผิดบางอย่าง ทำไมไม่ไปทำงานล่ะ มินตราถามเพราะสงสัยจริงๆหล่อนมีรายได้จากการทำงานที่ร้านป้าทองแต่ปิยพัฒน์ไม่มีปิยพัฒน์เหล่มองก่อนเหยียดกายสูง ฉันขี้เกียจ ขี้เกียจได้ยังไงเราต้องกินต้องใช้นะแล้วรายได้ที่บ้านป้าทองไม่ได้เยอะแยะอะไรด้วย หล่อนเหวี่ยงเพราะอยู่ๆคนขยันอย่างปิยพัฒน์ก็ทำตัวเกเร ฉันจะให้เธอเลี้ยงฉันไง มินตราขมวดคิ้ว บ้าหรือไงใครจะไปเลี้ยงไหว ปิยพัฒน์ยักไหล่แล้วเดินไปล้มตัวลงนอนบนฟูกมินตราเดินตามเท้าเอวมองหญิงสาวไม่สบอารมณ์ ฉันไม่เลี้ยงหรอกนะ มินตราพูดเสียงดังปิยพัฒน์ยิ้มขำกับท่าทางนั้นจริงๆปิยพัฒน์อยู่ในช่วงพักหลังจากออกทะเลหาปลามานานและอยู่ในช่วงรองานจากพิมลเพราะพิมลกำลังขยับขยายโฮมสเตย์กำลังวางแปลนอะไรเยอะแยะก็แค่รอไปทำงานต่อช่วงนี้เลยอยู่บ้านแถมยังได้คอยดูมินตราด้วยเพราะปิยพัฒน์เกรงว่าหล่อนจะถูกลวนลามอย่างคราวก่อนอีกแม้ในใจพยายามปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นห่วงหล่อนหรอกแต่ความจริงแล้วไม่อาจค้านได้เลยสักนิด